ทำไมล่ะ พูดทำไมล่ะพูดเพื่อ ใช่คุณหมอใช่ไม่ไม่ไม่ตอนนี้มันจบไปแล้วแยกแยกกันไปแล้วเขาหายไปจากจากกี่เมฆแล้ว เขาหายไปแล้วคุณหมอหายไปแล้วเรียบร้อย ไม่มีใครกล้าหรอกพี่พงษ์ไม่ได้พูดอ่ะไม่ได้เอ่ยชื่ออะ มันก็เยอะ แต่เขารู้แล้วแหละรู้แล้วว่าเออจบ เพราะเราเป็นฝ่ายเสียหายไงคุณหมอถ้าเราเราต่างหากเราต้องไปเอาของเขาอะแต่เราจบไง อย่างน้อยเราก็ต้องให้เกียรติตัวเอง ไม่ต้องเอาพิมพ์เสนไปเล่นกับเกลือจบคุณหมอ ไม่ต้องลากไปหรอก พี่พงษ์ก็เป็น YouTube กลุ่มอิสระไม่ได้ขึ้นกับใครพวกเราจะแบ่งปันเราก็แบ่งปันจบ พวกเราที่อยู่ทุกวันนี้เราไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเราก็ไปใช่ไหมพี่จง พวกเราสนุกจะตาย ไปใครไปห้องใครแล้วไม่ได้ห้ามมันก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้โอ๊ยปวดสมอง <laughs> คุณหมอกลัวใช่ไหมถ้าอยู่ในห้องอาหารกันหมด <laughs> สมัยก่อนที่เขาขู่กันนะเออถ้าใครอยู่ในห้องอาหารหมดอ่ะ <laughs> รีบหนีเลย <laughs> ซิ่งหนีก่อนเลยใช่ไหม <laughs> โอ้ย โอ้ย ไม่มี ยอมติดคุกจบใช่ไหม ขอบคุณค่ะแอปไทยทำงานเสร็จแล้วเหรอ ตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้วคุณหมอกี่โมงกี่ยามพลาดพลาดโอ้ยคุณหมอไม่มีหรอกสารโอ้ยก็ยังมีเลย ที่พวงจับฉลากขอบคุณเออเขายังจะนั่นเลย บ้า แค่อิจฉาตาร้อนเออใครแจ้งเกิดก่อนแทนที่พี่พวงอ่ะไม่เอาละบอกจบ ได้อะไร ขายสินค้าต่างคนต่างขายแต่ใครเปิดตกก่อนพี่พวงยังไม่เรียกร้องเลยอยากได้ก็เอาไป คุณอยากได้อะไรคุณจะขายราคาเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณ เราแจกฟรีอ่ะเราไม่ได้ขายอ่ะใช่ไหมล่ะ อืมใช่ใช่คุณหมอใช่เออเขาไปแปลอ่ะใช่ เขาไปเล่นเนี่ยเล่นพี่วงไปพักหนึ่งเราไม่ต่อยอดอ่ะ มาไม่เอาวางตรงนั้นเอาไปสืบมาแล้วไหมเอาวางตรงนั้นจบ ถ้าสวัสดีสวัสดีกองตรงนั้นจบ <laughs> พี่วงเป็นคนอย่างนี้นะถ้าจบก็จะจบจริงๆไม่ต้องมาต่อกรหรอก ไม่จบถ้าต่อยังไม่จบ ไม่อยากได้คอนเทนต์บาป <laughs> เออมันมีหมดหมอเอ้ยใช่ไหม ใช่ใช่เลย พวกเราแต่มีเอื้ออาทรกัน นะเด็กตอนเนี้ยรอเราอยู่หลายช่องมากนะถ้าเราผ่านเราก็ต้องไป เราก็ต้องไปให้ให้น้องๆน้องๆกันนะแต่ตอนนี้เราติดอย่างเงี้ยอีกเครื่องหนึ่งเราก็ต้องอ่านเมมอีกเครื่องหนึ่งเราก็ต้อง กล่อมดนตรีอย่างเงี้ยนู่นอีกนู่นบิจจิรีอยู่นู่น ต้องคิดอะไรหรอกช่วยเด็กๆช่วยด้วยใจไม่ได้หวังอะไร บอกว่าตอนเนี้ยหนูหนูอย่ามานะหนูเฝ้าช่องนะ ใจจะผ่านแล้ว บ้านนี้จะผ่านแล้วไม่ต้องมาขนาดยายบุญจะมาบอกยายบุญพักผ่อนนะ ไม่ต้องไปนะ เราไม่เห็นแก่ตัวไม่ต้องมาเฝ้านู่นนี่นั่นต้องมานู่นนี่นั่นไม่ พี่จงพี่จงจะหลับตอนไหนได้พี่ลงพี่จงพี่ยงตื่นตอนไหน ไปแล้วมั้งเนี่ยนอนสลบแล้วมั้งรู้ไปขึ้นแล้วไปขึ้น stream ต่อเหรอ คุณหมอง่วงหรือยัง คุณหมอคุณหมอง่วงหรือยังคุณหมอเว้นคุณหมอไม่ได้ไปบ้านน้องชายเหรอเห็นหัวเราะต่อกระซิบก็สนุกสนานก็มีกลุ่มแค่นั้นแหละ ไปหาน้องๆคือเขาน่าจะเข้าไม่เป็นอ่ะพี่เมียนะ บ้านใหญ่ แต่บ้านบ้านนี้เขามานานๆมาที